สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับผมนะครับ วันนี้ก็มาเจอกับผม LonBX อีกเช่นเคยครับผมกับแอป Gamingo กันอีกเช่นเคยนะครับผมนะครับก็ยังมีน้องๆบางคนยังสงสัยอยู่นะครับผมสำหรับใครที่กำลังสงสัยอยู่นะครับผมอ่ะไอทองอันเนี้ยมันเอาไปทำอะไรได้ ผมก็อัปเดตให้อีกคลิปหนึ่งแล้วกันสั้นๆ ไม่ยาวมากนะครับผมอ่ะก็คือก่อนที่จะไปดูอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ก่อนนะครับผมอ่ะคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ก็ยังดีนะครับโอเคครับผมไปก็คือสำหรับทองนะครับผมผมจะอธิบายให้เนาะบางคนถามอยู่ในคอมเมนต์แล้วผมก็ไม่ได้ตอบไปอย่างละเอียดนะครับผมนะสำหรับใครที่อยากรู้ทองไปทำอะไรครับพี่นะครับ ผมตอบได้คำเดียวว่าทองนะครับผมเมื่อทุกคนได้ 1,000 ทองนะครับ มันจะแลกเป็น 1 เพชรนั่นเองครับผมถ้า 1,000 ทองก็ 1 เพชรนะครับ แล้วถ้าได้ 500 ทองก็ได้ครึ่งเพชรนะครับ ผมจะพูดยังไงอ่ะก็คือครึ่งของเพชรอ่ะทุกคนนะครับมันก็จะเป็นประมาณนั้นแหละ มันจะเป็นจุดเปอร์เซ็นต์เนี่ยประมาณเนี้ยแบบทุกชมเห็นได้ป่ะอันเนี้ยไอจุด4อะไรประมาณเนี้ยนะครับผมประมาณนั้นแหละทุกคนนะครับทุกคนเนาะโอเคนี่ก็สำหรับคอมเมนต์ที่บอกว่าพี่ทองไปทำอะไรได้นะครับผมมันจะแลกเป็นอัตโนมัติเราไม่ต้องไปยุ่งอะไรครับ แค่เราแบบสะสมหามาเรื่อยๆ แล้วก็มันก็จะแลกให้เราทุกๆ17 นาฬิกาตอนทุกๆ7นาฬิกาตอนเช้ามันก็จะแลกกลายเป็นเพชรให้เราอัตโนมัตินั่นเองครับผมอ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมกับการข่าวสารอัปเดตเกี่ยวกับว่าทองเอาไปทำอะไรได้นะครับผมอันนี้ก็คือเทคนิคเล็กๆน้อยๆที่เอามาฝากกันนะครับสำหรับคอมเมนต์ที่ถามกันมานะครับทองเอาไปทำอะไรได้ครับพี่เอาไปแลกอะไรได้นะครับผมนะก็เหมือนเดิมนะครับทองก็คือยังแบบแลกก็คือแบบไม่ต้องไปแลกแค่แบบเปลี่ยนเป็นเพชรอัตโนมัตินั่นเองครับผมสำหรับผู้เล่นใหม่เนาะอันนี้ก็คำถามผมก็เลยมาตอบให้นะครับผมสำหรับผู้เล่นเก่าๆอาจจะรู้กันหมดแล้วล่ะแต่ก็ช่วงนี้มีผู้เล่นมาใหม่เยอะมากเนื่องจาก Gamingo เนี่ยกิจกรรมหลักๆ คือหาเพชรในเกมเป็นเติมเกม Free Fire นี่แหละเป็นแบบกิจกรรมที่แบบทุกคนชอบกันเนาะก็ประมาณนี้กันเนาะนะครับผมเนาะโอเคเอาเป็นว่านะครับครับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมก็อธิบายอะไรเล็กๆน้อยๆนะครับผมนะสำหรับทุกท่านที่ดูคลิปนี้อยู่ก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยนะครับผมจะได้มาอัปเดตอะไรที่แบบเล็กๆน้อยๆกับทุกคนนะครับได้อัปเดตข่าวสารได้ทันรวดเร็วทันใจไวๆกันนะครับผมโอเคครับผมมีกิจกรรมอะไรใหม่ๆมาใน Gamingo เนี่ยเดี๋ยวผมจะอัปเดตเป็นคนแรกเลยครับผมเพราะมีช่องเดียวที่อัปเดตกับเกี่ยวกับ Gamingo นะครับผมสวัสดีครับโอเคครับผมอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับโอเคครับผม